สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่อัดในช่วง expérience นะคะก็คือเออการมีประสบการณ์นะคะ ก่อนพี่อัดจะไปทำงานนะคะ ก็ขอเวลานิดนึงนะคะ อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องการตอบคอมเมนต์นะคะในความเป็นส่วนตัวของพี่อัดแล้วนะคะ ที่พี่อัดประสบการณ์มานะคะ คือการตอบคอมเมนต์เนี่ยเป็นจุดสำคัญและก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนได้อย่างยืนยาว และรู้สึกว่ามีความสุขในการตอบคอมเมนต์นะคะ สังเกตจากพี่อัดเองนะคะ คือเวลาเราเขียนข้อความอตอบคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆ แล้วพี่อัดเขียนคอมเมนต์ยาวๆนะคะ เวลาเขาตอบเรามาเป็นคำพูดที่แบบว่าเหมือนกับการโต้ตอบกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดคุยแบบข้อความยาวๆพี่อัดรู้สึกดีใจนะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะกลับไปหาเขาอีกนะคะเช่นกันค่ะเหมือนเวลาพี่อัด ตอบคอมเมนต์เพื่อนนะคะ เวลาเพื่อนเขียนมาเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับเราอะนะคะพี่อัดก็จะตอบคอมเมนต์ยาวๆเหมือนแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ รู้สึกว่าเรา มีความสุขกับการตอบคอมเมนต์เพื่อน แล้วเราอยากจะให้เพื่อนคนนั้นนะคะ กลับมาหาเราอีก เช่นกันค่ะพี่อัดก็เหมือนกันนะคะ เวลา พี่อัด ต่อเขียนคอมเมนต์เข้าไปหาเพื่อนๆ และเวลาเพื่อนตอบพี่อัดมา เรามีความรู้สึกว่าเขาเต็มใจที่จะรับเราเป็นเพื่อน และรู้สึกว่าเขามีปฏิสัมพันธ์กับเรา เรารู้สึกอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาต่อไปนะคะ แล้วเราก็เหมือนว่าเราอยากจะกลับไปหาไปดูคลิปเขาอีกนะคะ มันมีความสำคัญนะคะในความเป็นการตอบคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองอมาแลกเปลี่ยนกันดูนะคะว่าสิ่งที่พี่อัดพูดไปนั้นถูกต้องยังไง หรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไง เรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ แต่ในความเป็นส่วนตัวของพี่อัดนะคะ เวลาตอบคอมเมนต์เนี่ยรู้สึกมีความสุข ถ้าเขาตอบเขาเราเราตอบเขาเขาตอบเรายาว เรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปหาเขาอีกค่ะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ไม่ได้ยาวอะไรพี่อัดก็จะไปทำงานแล้วค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่อัชราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ